สวัสดีครับ ผมมีนจาก Auto Fun Thailand นะครับก็วันนี้สำหรับการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ LYVA นะครับกับครั้งแรกของเรานะครับในรอบสื่อมวลชนนะครับต้องบอกว่า LYVA นะครับดีไซน์ภายนอกนะครับผมบอกคุณเลยว่าสวยมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านชุดสีนะครับหรือระบบไฟ แอล อี ดี ที่ให้มาแบบรอบคันเลย เรียกว่าตัวรถดูทันสมัยแล้วก็พรีเมียมมากๆครับในส่วนหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็น แอล ซี ดี นั้นก็มองง่ายชัดเจนครับเรียกว่า LYVA นะครับในเรื่องงานดีไซน์หายห่วงแน่นอนครับสวยจริงๆครับ
สวัสดีครับผมพลสิทธิ์นาคใจเสือนะครับจากช่อง Stop Bike Channel นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับ LYVA ทั้งสองรุ่นนะครับสิ่งหนึ่งที่สัมผัสแล้วรู้สึกว่าประทับใจนั้นก็คือเรื่องของระบบเบรกนะครับช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผมรู้สึกว่าเบรกแล้วมั่นใจมากนะครับฉะนั้นถ้าหากผู้ขับขี่ได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ขับขี่ระยะทางใกล้ๆกับความเร็วขนาดนี้ผมคิดว่าระบบเบรกแบบนี้ก็ถือว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันแล้วนะครับยังไงฝากตัว LYVA ทั้งสองรุ่นด้วยนะครับเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งให้กับผู้ใช้รถที่ต้องการความประหยัดแล้วก็สมรรถนะที่ดีเยี่ยมอย่างนี้ครับ
สวัสดีครับผมกอฟฟี่ไรดิ้งนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสดีที่ได้มาสัมผัสกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับของ LYVA นะครับว่าขับขี่มาทางไกลแล้วก็รู้สึกถึงความมั่นใจในเรื่องการขี่แล้วก็ในส่วนของความสะดวกสบายที่ LYVA มีให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องเก็บของใต้เบาะว่างขนาดใหญ่นะครับสามารถเก็บของได้เยอะมากแล้วก็มีช่องเก๊ะด้านในด้วยนะครับสามารถวางขวดน้ำกระเป๋าสตางค์หรือว่าช่องสำหรับชาร์จ mobile หรือว่าชาร์จสมาร์ทโฟนได้ทุกความสะดวกในการเดินทางรวมไปถึงนะครับการชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆสามารถที่จะ swap ยก ออกจากรถแล้วสามารถเข้าไปชาร์จภายในบ้านได้หรือถ้าสะดวกก็สามารถใช้ plug-in ใช้ได้เลยซึ่งต้องบอกว่าความสะดวกตรงนี้นะครับมอบให้สำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความรวดเร็วในการใช้งานรวมไปถึงโหมดการขับขี่ที่มีให้คุณสัมผัสได้ถึง สองถึงสาม โหมดเพราะฉะนั้นคุณสนุกกับการขับขี่แล้วก็สะดวกสบายสำหรับการใช้งานด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมธนาทิพย์มิหิรันนะครับจาก Boxza Racing นะครับเราได้นำรถมาขับขี่เดินทางไกลกันนะในวันนี้แต่ก็ต้องบอกเลยว่าสมรรถนะที่มีความคล่องตัวของตัวรถที่มีความกระทัดรัดนะครับแล้วสมรรถนะของตัวมอเตอร์ที่ให้มาเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานครับด้วยความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็ต้องบอกเลยว่าถ้าหากเรานำไปใช้งานในเมืองแล้วเนี่ยตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ บอยมอเตอร์ไซค์ครับ สิ่งแรกที่ประทับใจในรถทั้งสองรุ่นของ LYVA นั้นคงจะเป็นเรื่องท่านั่งในการขับขี่ ด้วยมิติตัวรถที่เล็กมีความกระทัดรัด มันให้ความคล่องตัวสูง เวลาที่เราลัดเลาะในกรุงเทพถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจและตอบโจทย์ในการใช้งานในเมืองครับ ผมชอบมากเลยครับ